สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ผีตาโขนอัตลักษณ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ผีตาโขนได้รับการกล่าวขานทั้งในระดับชาติและนานาชาติด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นทั้งการแต่งกายและลีลาท่าทางในการย่ามเยื้องกาย จนกลายเป็นจุดเด่นที่โดนใจผู้คน ผีตาโขนจึงเป็นดุจดังสัญลักษณ์แห่งตำนานงานบุญประเพณีที่อยู่คู่กับท้องถิ่นเมืองด่านซ้ายจังหวัดเลยมายาวนานไม่เพียงแต่คอยสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานและความเพลิดเพลินใจแก่ผู้คนเท่านั้น ผีตาโขนยังเป็นสะพานที่ทอดยาวไปสู่อดีตกาลที่บรรพชนไทยได้รังสรรค์ภูมิปัญญาอันเอกอุ ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านกาลเวลามาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน เป็นประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นอันทรงคุณค่า ให้ลูกไทยหลานไทยได้ศึกษาเรียนรู้ถึงรากเหง้าและแก่นแท้แห่งอัตลักษณ์อันเกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น นักท่องเที่ยวที่ให้ความสนใจผีตาโขนควรจะรับรู้ข้อมูลพื้นฐานอันเป็นองค์ประกอบสำคัญของผีตาโขนดังนี้คือ ผีตาโขนใหญ่ทำเป็นหุ่นรูปผีทำจากไม้ไผ่สานที่มีขนาดใหญ่กว่าคนธรรมดาหลายเท่า ประดับตกแต่งรูปร่างหน้าตาด้วยเศษวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น คนเล่นจะเข้าไปอยู่ข้างในตัวหุ่นแต่ละปีจะทำผีตาโขนใหญ่เพียง2ตัวคือผีตาโขนชาย1ตัวหญิง1ตัวสังเกตจากเครื่องเพศปรากฏชัดเจนที่ตัวหุ่น ผู้มีหน้าที่ทำผีตาโขนใหญ่จะมีเฉพาะกลุ่มเท่านั้นเพราะคนอื่นไม่มีสิทธิ์ทำจะต้องได้รับอนุญาตจากผีหรือเจ้าก่อนถ้าได้รับอนุญาตแล้วต้องทำทุกปีหรือทำติดต่อกันอย่างน้อย3ปี และผีตาโขนเล็กทุกคนไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่หญิงหรือชายมีสิทธิ์ทำและเข้าร่วมสนุกได้ทุกคน ผู้เล่นผีตาโขนเล็กจะสวมหน้ากากและเครื่องแต่งกายประกอบด้วยหน้ากากผีตาโขนเล็กที่ทำจากส่วนที่เป็นโคนของก้านมะพร้าวและหวดนึ่งข้าวเหนียวโดยนำมาเย็บติดกันแล้วเขียนหน้าตาทำจมูกเหมือนผีซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาของท้องถิ่นที่เลือกใช้วัสดุจากธรรมชาติในการจัดทำ หน้ากากผีตาโขนยังส่งอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของชาวจังหวัดเลยโดยส่วนรวม ที่มีการใช้สื่อเป็นสัญลักษณ์อันแสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด ประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนปี 2560 จังหวัดเลย โดยอำเภอด่านซ้าย ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ กำหนดจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มิถุนายน ที่วัดโพนชัย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย โดยมีพิธีเปิดงานในวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้าย จึงขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมสืบสานตำนานผีตาโขน ในงานบุญหลวงณอำเภอด่านซ้าย เมืองแห่งสัจจะและไมตรี พัชราพรทองล่า สวทด่านซ้าย รายงานค่ะ